Generative AI คืออะไร จัดทำโดยสถาบันนวัตกรรมและธรรมาภิบาลข้อมูล ภายใต้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน ก่อนอื่นเรามาดูความแตกต่างระหว่าง AI และ Generative AI โดย AI แบบดั้งเดิมมีความสามารถในการแก้ไขปัญหา เช่น การจำแนกภาพและแปลภาษา แต่มันจะไม่สามารถสร้างเนื้อหาใหม่ๆได้เอง ในขณะที่ Generative AI มีการออกแบบมาเพื่อสร้างเนื้อหาใหม่ๆได้ เหมือนศิลปินดิจิทัล ที่สามารถสร้างศิลปะ ดนตรี และแม้กระทั่งข้อความได้โดยตรง โดยหลักการทำงานของ Generative AI จะใช้ Neural Network หรือโครงข่ายประสาทเทียม เครือข่ายเหล่านี้ถูกฝึกอบรมด้วยข้อมูลปริมาณมากอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้อง เมื่อฝึกฝนสำเร็จ Generative AI จะสามารถสร้างเนื้อหาใหม่ๆ ได้โดยการนำข้อมูลที่ได้เรียนรู้ไปใช้เป็นต้นแบบ โดยตัวอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือ AI Dolly หรือ Midjourney AI ที่วาดรูปให้ผ่านคำสั่งต่างๆ ที่เราพิมพ์ออกไป หรือ ChatGPT และ Bard AI Chatbot ที่ตอบคำถามเราได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยเราสามารถใช้ AI เหล่านี้ช่วยทำในสิ่งที่เราต้องการได้ เช่น ใช้ค้นหาข้อมูล หรือการใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูลจาก Insight ที่เราอัปโหลดให้ ซึ่งเราสามารถใช้ AI ให้เป็นประโยชน์กับองค์กรภาครัฐได้ ตัวอย่างเช่น การนำ AI มาประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ ที่สามารถทำให้ตัดสินใจและออกนโยบายได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือนำไปปรับปรุงเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ เช่นการเขียนโค้ด หรือนำไปใช้ในการสร้างเนื้อหาคอนเทนต์ใหม่ๆ ในการทำการตลาด เช่นการเขียนสคริปต์ของคอนเทนต์มีเดียต่างๆ ตัวอย่างคือวิดีโอที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่นั่นเอง